โอ้นี่ทุกคนจะได้ปืนแบบอย่างนี้นะโอ้ยนี่กายมาดูเร็วดูเร็วโอ้โหโหกายเอาปืนสีอะไร ถ้าเกิดเราโดนยิงเนี่ยไอ้ตรงเกาะเราจะสั่นนะเพราะฉะนั้นเวลาเรายิงนะเราต้องแอบแอบด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัล เฟสติวัล อีสต์วิลล์เหมือนเดิมนะครับเรากำลังอยู่ที่หน้า Play Square ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมอะไร กิจกรรมอะไรกิจกรรมอะไร ฮะ ยิงเลเซอร์เหรอกายจะยิงไหวเหรอ อ๋อยิงไหวเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปสนุกกันเลยดีกว่านะ ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้า Play Square แล้วนะด้านในแสงสีก็จะแบบอารมณ์แบบเลเซอร์นิดนึงนะเลเซอร์ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมอ๋อตื่นเต้นนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดแล้วก็มีถุงปืน
ก็ใส่อุปกรณ์
นะแล้วก็เริ่มยิง แต่ถ้ายิงแล้ว เป็นไรหรอไม่เล่นหรอ ทำไมอะคะ ทำไมไม่เล่นอะคะ หนูเหนื่อยหรอ อ๋อหรือหนูกลัวบอกมาก่อน เหนื่อยหรือกลัว ฮะ
ทั้งสองอย่าง
ตกลงเด็กๆนะกลัวหมดเลยอะ
กลัวหมดเลย
กลัวไม่กล้าเล่น
คือเห็นแบบว่าสลัวสลัวนิดนึงฉันไม่เอาละปอดแหกแล้ว
ก็เลยส่งตัวแทนมาเป็นอินกับแอนเนาะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเล่นกันสองคนเดี๋ยวยิง
ป๊าป๊าส่งมาสองคน
เรายิงดิ
เดินหน่อยเดิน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 
เนี่ยได้คะแนนด้วยนะ ตอนนี้มีคะแนนเลยชื่อโอลิมเปียเนี่ย
เบอร์8ของแอนเบอร์7
อ๋อแอนชื่ออะไร อย่าเพิ่งยิงหนีอย่างนี้ เดี๋ยวคะแนนแพ้กัน
ก็นำไปก่อนไงที่โกงต่อให้หน่อยเด้
ตอนนี้ก็ต้องเราต้องเข้าไปฟรีฟกันก่อนว่าเล่นยังไงอะไรเงี้ยจะมีเจ้าหน้าที่มาบอก
ใช่
ไป ไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันหมด
เราเลือกเล่นแบบทีมนะคะก็จะแบ่งเป็น4 สีทีนี้เรามาแชร์กับคนอื่นกันทีมเราอยู่สีเขียวอ่ะ
สู้เขาได้ปะ
พร้อมไหม
ไม่ค่อยพอ เดี๋ยวเราไปซ่อมก่อนเดี๋ยวรอทีมสีแดงเดินเข้ามานะเรามีมุมดีๆเรายิงเขาเลย ได้แต้มแล้วได้แต้มมา200แล้วยิงโดน ได้แต้มมา200
อ่ะ game over เรียบร้อยแล้วนะคะต้องบอกว่า
อ่ะ game over จบแล้วนะเดี๋ยวไปดูสกอร์กัน
หอบเลยค่ะ
เหนื่อยเลยเนาะ
พี่โหดมาก
นี่ เราสีเขียวเราสีเขียวชนะ
สีเขียว 12,000 คะแนนเย้ สีแดง6,000เย้
แอนได้ที่หนึ่งเลย
ได้ที่หนึ่ง
แอนชนะเหรอแอนตอนนี้แอนได้ที่หนึ่ง แอนได้ที่หนึ่งแล้วก็ ของอินได้ที่สาม
โอลิมเปียได้ที่สาม เย้
โอ้ยเปอร์เซ็นต์แอนแม่นมากเลยนะ 21% โอเค
นี่ ระวังหัวไว้ ระวังไว้
สวยแล้วดันแม่นปืนด้วย เล่นจบแล้วนะสนุกจังเลย
ใช่ต้องบอกว่ามันมากสนุกมากคือต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของแอนเลยค่ะ
แล้วออกเหมือนมันแบบนอกจากสนุกแล้วมันได้ออกกำลังกายด้วยนะดูดิ
เหงื่อออกมากเลยนะ
เหงื่อออกหมดเลยเสียดายน้องเกรซน้องกายอ่ะไม่ยอมเล่นอ๋อ
ใช่แล้วค่ะ เราต้องเล่นถ้าเขาไปเล่นนะต้องบอกว่ามันแน่ๆเลยค่ะ
ใช่เขาอาจจะกลัวความมืดน้องยังเด็กอยู่ก็เลยแบบไม่กล้าเล่นเราก็เลยเล่นกัน
ใช่แล้วค่ะ แต่เมื่อกี้ทีมเราก็มีเด็กนะตัวเล็กๆตัวแบบประมาณน้องเกดได้ค่ะ
เดี๋ยวซับหน้ากันหน้ามา โอเคไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ
โอเคบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย